นิทานสอนเรื่องราวทางสังคมสำหรับเด็กที่มีภาวะออทิสซึม โดย ศูนย์ทันตสาธารณสุขระหว่างประเทศ เรื่อง ฉันตัดเล็บ ฉันมีเล็บมือ เล็บมือของฉันยาวขึ้นทุกวัน บางครั้งในเล็บมีสิ่งสกปรกสีดำติดอยู่ ที่บ้านของฉันมีกรรไกรตัดเล็บ เวลาตัดเล็บมีเสียงดังแก๊บแก๊บ เมื่อเล็บยาวหรือมีสิ่งสกปรกสีดำติดอยู่ แม่ตัดเล็บให้ฉัน ฉันอยู่นิ่งๆ จนกว่าแม่จะตัดเล็บจนเสร็จ เมื่อตัดเล็บเสร็จแล้ว ฉันล้างมือให้สะอาด ฉันตัดเล็บเสร็จแล้ว เล็บของฉัน สั้นและสะอาดขึ้น